โจโจอยากได้เกมดี อยากมีเกมแท้ ได้เกมแน่ ถ้าคุณซื้อจาก โจ
อ่าสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับนี่คือรายการ Manga Gamer แล้วผมก็นาย Kma นะทำไมเสียงหาย
อ่ะ ไม่หาย
อ๋อโอ้
ไปครับ
นึกว่าตายแล้ว
มันเริ่มมาครับไปเลยครับ
อืมาถึงก็มันเลยนะ
มาถึงก็รัวรัวเมาส์เอ้ยรัวรัวคีย์บอร์ดโหแม่งมากันเป็นเซตครับมากันเป็นมากันเป็นคณะ
รัวรัว รัวคีย์บอร์ดรัวจอย ไอ้เหี้ยมาเป็นคณะอืมเตะอืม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 
มากันเป็นคณะ คณะอู้อุ้ยแม่งหนีกระโดดหนีสวนกับ
combo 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 สุดยอด combo
นะคุณเคมะจะเป็นสีส้มนะฮะส่วนผมจะเป็นสีฟ้าขาว
นี่กิ้งอยู่นี่ที่กิ้งอยู่เนี่ย
อุ้ยอุ้ยไปครับเตะ
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
โอ้
โอ้โห
เกมนี้คือ Kung Fu Strike นะครับ
Kung Fu Strike เออลืมพูดชื่อเกมเลยตัด
คุณชื่อเกม
มัว มัวแต่มัน
เตะเตะโอ้
โอ
โหมันมั้นโอ้มันมันมัน
ยมันมัวแต่มันกำลังมัว
อุ้ยแม่งมานัว
กำลังเมามัวกำลังนัวนัวนัวอย่างได้ที่
นัว นัว นัวนัว แม่งหาตัวเองไม่เจอละ
กูหาตัวเองไม่เจอกัน
เฮ้ยโอ้โห combo
สุดยอด combo สุดยอดโอ้ยโอ้โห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 ยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสี่
combo สิบแปด combo แล้ว ยี่สิบสอง มึงอันนี้ฝั่งกู
เอาแล้วเอาจัดทำไมกูไม่ได้ขึ้น
เออ
combo เลยวะอ๋อมันรวมกันนี่ว่ะเฮ้ยย่าเอาตกใจโถ่เอ้ย
เออ
กิ้งกิ้งเอ้ยกูได้ทำไม่ตายเว้ยกูต้องรอมันก่อน
เฮ้ยเฮ้ยต้องเตะครับต้องเตะนี่ครับต้องเตะนี่เตะครับ
อ๋อ ตอนมันขึ้นอะไร
แต่ถ้าตัวแดงคุณ Kma ใช้ท่านะครับ ตัวแดงแล้วตัวแดงแล้ว
เฮ้ยโย่ เจ้าเจ้าเจ้าโอ้ยหนักครับหนัก
นะครับ เมาเมาเฮ้ยเมาถั่ว
จะเล่นแม่งไงหนักเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เฮ้ยตายเอาเมาถั่ว
เมาถั่ว เมาถั่วแต่คุณ Kma เขาโดนเฮ้ย
กิ้งกิ้งเลยมึงกิ้งเลยมึงกิ้ง
กิ้งกิ้ง เฮ้ย
เตะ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 
นะผมเล่นเป็นจอยนะคุณ Kma เขาก็เล่นคีย์บอร์ดไป
เออโอเคก็ก็มันอยู่
แย่ เอ้ยเตะอุ้ยอุ้ยเอ็งอ่ะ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 อุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วครับ
เตะ อุ้ยอุ้ย
กูจะเล่นแม่งให้หนักโอ้ กูจะเล่นแม่งให้หนัก
แม่งเสือกเสือกเสือกมาเตะกูเอา
เสือก กันดีนัก ใครโทรมา
ใครโทรมา
มึง ไป
ใครโทรมาใครโทรมามาคุยเลยแล้ว ไปต่อไปต่อ
มาแล้วมาแล้วครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยสเปซเจ็ตริวเคนครับสเปซเจ็ตริวเคน
อุ้ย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 กูลืมปุ่มกูลืมปุ่มกูลืมปุ่มไอ้สัตว์โอเคได้ละได้ละ
อุ้ย มาแล้วครับหลังจากที่ไปมาครับปัญหาชีวิตปัญหาโอ้โห
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลอกโอ้ย
กูกูยาอย่าเล่นกับอย่าเล่นกับกูอย่ามา
เอ้ยเนี่ยนี่เอาเอาซาลาเปาซาลาเปาซาลาเปาเนี่ยเนี่ยเออเอาอย่ากิ้งเด้มึงอย่ากิ้งเด้อุ้ยเฮียอุ้ยเฮียมามามามึง
ซาลาเปาไส้ถั่ว เอ้ยเอาไม่ แม่งเล่นแม่งกันเล่นแม่งเล่นแม่งดิ
มึงตัวแดงแล้วตัวแดงแล้วโดนโดนมึงโดนหนักหนัก
อุ้ยอุ้ย เนี่ยไม่อ่ามากูกู
เตะมึง
ไอ้ส
ลัด
ัตว์
มึงอย่ามาลัดอย่ามาลัด
อย่ามาลาดอย่ามาเออ
กิ้งกิ้งโชว์กิ้งโชว์
นี่เก็บลาดแอร์สไตล์
เย็ดได้ท่าใหม่
แอร์ไซส์ครับมันท่า combo กลางอากาศกดอะไรยิกซีป่ะ
ท่าอะไรวะ ท่าอะไรวะ อ๋อ
easy ป่ะ
ไม่รู้ดิ
เอออ๋อรอรอรออ๋อเยสแรง A ไม่
เจ็ด
S อ่ะ
ไม่เอ็ดวะโอ้เอแอดโฮเออแอดโฮ
แอดแอดโฮ S
ไปต่อเลย อี คิว เม็ดเอ้ยเอ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
อะไรนะ
อ๋อซื้ออัปเกรดเปล่าอ๋อนี่นี่ถ้านี่เป็นเป็นเอฟเฟกต์ของเราเว้ยเราออกเราออกไป
อ๋อเฮ้ยนี่อะไรวะ
นี่ซื้อของอันนี้เป็นเพิ่ม max เลือดเออเนี่ยเพิ่มนี่
นี่ไงเนี่ยซื้อ skill ด้วย
โอ้โหแม่งหมื่นหนึ่งไอ้พันหนึ่งอ๋อต่อยต่อยแล้วก็คุยแดดโล
พันหนึ่งเหรอ ตังค์ไม่พอไอ้สัตว์
อ่าไปทูไปดีไปดูที่ equipment ดิ
เนี่ยนะ
อืมกลับเข้าไปเออใส่ไปเออห้าร้อยเป็นทำให้เราตายได้ครั้งหนึ่ง
อ้าว
เออเขาใส่เลยเลยเอออ่ะออกเลย
โอเค
เดี๋ยวนะตาเรา
normal is
เราไม่เราไม่ต้องปรับอ่ะอ๋อน่าจะน่าจะเหมือนกันโอเค
อ่ะต่อเลยเหรอ
อ่ะ ต่อเลย
โอ้เยี่ยม
สองด่าน
เฮ้ยนี่เจอใครเนี่ย
เจอกับ
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณลุมคุณลุม
บอสบอสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้กันกันกันมันให้กันมันให้กันมันให้กัน
คุณลุมคนแก่ อ๋ออ๋ออ๋ออืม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 
เฮ้ยลุมหน้าลุมหลังเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไอ้ท่ากันกัน
โอ้ยโดนหนักเลยกู
เฮ้ยถ้าไม่ตายได้แล้วนี่กดดีกดใช้เลยใช้เลย
อุ้ยแตกแตก
ลุงแตก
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 เดี๋ยวกูกันให้
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่กันละกูไม่กันละอุ้ยเขาหน้า
โอ้โห เขาหน้า
เตะหน้าเตะหน้าโอ้โหเตะหน้าโอ้ยเต็มอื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 ม
อ๋อให้ต่อยให้ต่อยเว้ยให้ต่อยโอ้โหโชว์ริวเคนโชว์ริวเคนเลยมึง
อ๋อบางอุ้ยโชริวเคนเลย ต่อยต่อยอะไรวะกูยังไม่รู้เลยสัตว์
ต่อยหมายถึงแบบให้ต่อยลุงตอนลุงกันแล้วให้เตะแล้วให้เตะให้เตะเออเฮ้ยกันกัน
อือ เอ้ยกันกันไปไปไปกินกินกิน
เตะเตะกิ๊ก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 
กินกินกิน
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วรอลุงตัวแดงก่อน
รอลุงรอลุงตัวแดงต่อยต่อยต่อย
โอเคมาเออต่อยต่อยเตะเตะเตะ
เตะ
นี
เตะเตะเตะต่อย
่ ต่อยเตะเออนี่โหไม่มี
เตะเตะโอ้โหต่อย
step เริ่มเริ่มมี step เข้ามายุ่งเฮ้ยเออดีกันได้กันได้อยู่เฮ้ยอุ้ยโชว์ริวเคน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตกใจตกใจ อุ้ยโดนกูเกือบกูเกือบกูเกือบกูตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยพัว
อื
ปัดโลด้าลุงไปไกลๆ
ม กูกิ้งอ่ะอ่ะมึงเลยคนเดียวเลยเดี๋ยวกู
เฮ้ยถ้าไม่ตายถ้าไม่ตาย
เอ้ยกูได้แล้วนี่หว่าเออเดี๋ยวกูรอหน่อยเอ้ยมึงมึงอย่ารีบเลยมึงมึงทำไมทำไมตายทำไมทำไมทำไมตาย
เออ อ่าดีกันทันอืม
โอ้ยแตกแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วอุ้ยแตกแล้วแตกแล้วได้กากมาก
อุ้ย
อุ้ยเพื่ออะไร
อืมดีกัน
เพื่อมึงเพื่ออะไรมึงเพื่ออะไรเดี๋ยวกูเข้ามา
เออมึงได้ดูดเลือดละนี่
เพื่ออะไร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 อุ้ยใส่อย่างเดียวใส่อย่างเดียวใส่อย่างเดียวแตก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 
ไปครับไป เตะ เอ้ยไส้แตกไส้ไหล
อุ้ย กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
ไส้ไหลไปดิลุง
กูวิ่งกูวิ่งโอ้ยกูว่าต่อต่อ
ไส้ไหลเอ้ยต่อโอ้ยโอ้โหมีต่อ
ต่ออุ้ยยังมีต่อยังมียังมีโอ้โหยังมียังมันเลยกูมันเลย
โอ้ตอนนี้ตอนนี้คลิปตอนนี้คลิปเริ่มกันเป็นแล้วครับ
มันเลยกู มันมันเลยกูอืมอืมอืมมัน
เกมเกมดีครับเกมเกมดีมีทนได้อุ้ย
มัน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 อืมอืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอย่าลืมไปซื้อเยอะๆกันนะครับเกมนี้เกมดี้เกมแท้เกมดังเกมเด่น
โอ เกม เกมเด่นโอ้โหมึงมึงพูดรัวมากเลยโอ้
เออ กดโอ้ย frame rate frame rate
เอาโอ้ย frame rate frame rate ไปแล้ว frame rate กูต้องขอซาลาเปาพวกมึงแล้ว
frame rate ไปชีวิตกูจะไปด้วยซาลาเปาไส้ถั่วแด
โอ
โอ้
้ซาลาเปา กูไม่ได้ซาลาเปาเลย
เกมนี้กูกูบ่นได้เต็มที่แล้วครับ เกมนี้มันไม่จืดเหมือน
ไม่จืดชืด
บาร์เทอร์
บัตเทอร์
เย็ดเย็ดเย็ดกิ้ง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 
เย็ด กิ้งกิ้ง
กิ้งกิ้ง โอ้ย
โชว์โชว์
เย่
ได้แล้วได้
อันนี้น่าจะได้ดีอ้าวดีอ๋อมึงโดนโชริวเคนเยอะไปเว้ย
ได้ดี อ๋อกูจะตายอ่ะโอ้โอ้ตายแล้ว
เออ ไอ้ห้าร้อยซื้อได้แล้ว Air Strike
แอร์สไตล์เอามาทำไม
ฮะ เอาก็เป็นเอาไว้หลบกลางอากาศไง
ยังยังไม่ได้เลยวะ
ก็กดกดตกลงไว้ดิ
ไม่ใช่ไหนอะกดอะไรวะ
เอออันนั้นน่ะ
อ๋อ
นั่นไง Air Strike เฮ้ย Air Strike Air Strike Air Strike เอ้ยลองลองลองลงไปดิ
เอ้ยดูดิเก้าร้อยหกสิบเองเรามี
กรรมมันมันให้โบนัสเราไม่ใช่เหรอ
คำ ให้โบนัสไม่มีเลย
Dragon Kick เอ้ยกดอะไรวะก้ดอ๋อหมัดบวกเตะครับในท่าใหม่
อู
โคตรจ้าโอเคได้หมัดบวกเตะโอเคได้อ้าวท่าเดิมไม่ใช่เหรอวะท่าหมัดบวกเตะ
อือหือ
เออก็ท่าเดิมแต่อันนี้ท่าอะไร
อ๋อ
หมัดเตะหมัด
อ๋อ
อ๋อ
โอเค อันนี้คือมีอยู่แล้วใช่ป่าวะ
อะนี่อะไรอันมีคือมีแล้ว อันนี้คือเฮ้ยอ๋อกระโดดแล้ว
อ๋อโอเคโอเคอันนี้ยังไม่มี
มีแล้วอันนั้นมีแล้วอันนั้นมีแล้วเหมือนกัน
อ๋อเหรอไปไปไปต่อ
ใช่ใช่ไปไปไปต่อ
ต่อต่อ
ต่อไปต่อ อ่าเนื้อเรื่องไม่ต้องดูครับเอ้ยหรือมันเราจะเจอพ่อเฒ่าแล้วพ่อเฒ่า
ยาว อย่า อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยแม่งตีได้ไอ้สัตว์ ตีมึงตีเหรอมึงตีเหรอ
เอ้ยไม้ไม้ฟาดตูดทันทัดกิจ้าทันทัดกิจ้า
มึงตีเหรอมึงตีเหรอ มึงมึงอย่ามึง อย่าอย่าเล่นของสูงอย่าไปบดของสูง
เอามึงจะตายแล้วน่ะ
โอ้ยโอ้ยตีกูอยู่นั่นไอ้สัตว์ตีกูอยู่นั่นมึงตีกูอ่ะมองเออเออ
ซาลาเปามาเก็บดิซาลาเปา
เออ
Kma นายมาเก็บซาลาเปา
ซาลาเปาซาลาเปา
ไม้ตีเหรอไม้หัวตูดโอ้โหไม้แม่งอย่างไกลครับ
เย็ดอุ้ยอุ้ย เออไม้ไม้ไม้สุดยอดอ่ะ
ปูวะปูปูปู
อืม
อืม
อืม อืม ต่อยต่อยแม่งต่อยต่อยเตะแม่งอืมอืมต่อยต่อยเดียวอืมเตะเตะเตะต่อยต่อยลอยลอยอย่างเดียวกูลอยอย่างเดียวลอยมึงลอยมึงอัดมุมอัดมุมอัดมุม
อืมรู้เรื่องรู้เรื่อง อัดมุม อัดมุมอัดอัดอัดมุม
กูอัดมุมกูอัดมุม
แยกกันไปอัดมุม
นี่ซาลาเปา
อุ้ยโอ้โห
อู้ไอ้นี่ไม่มีไอ้นี่กากไอ้นี่กาก
ไอ้ไอ้นี่กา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 ก
เอาก็ลุยลุยได้อย่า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 
อุ้ยอุ้ยเก็บตังค์กันเก็บตังค์เก็บตังค์ตังค์
เก็บเก็บเก็บตังตังตัง
ตังค์สำคัญตังค์สำคัญเยี่ยงชีพอืออืออือ
ตังตัง อุ้ยอุ้ย
Dragon Strike Dragon อุ้ยมาแล้วบอสมาแล้ว
อุ้ยไอสัตว์มีบอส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 กูซาลาเปาเอาซาลาเปาไม่มีไม่ใช่นั่นไม่ใช่ซาลาเปากูเอา
แต่เราปั๊มให้ตัวแดงเอามึงมึง มึงลาดกูมึงมึงไม่ใช่รู้
ไม่ใช่ซาลาเปาไอ้สัตว์ เออเออไหนไหน
อ๋อนี่มันแค่หลวงพ่อหลวงพ่อ
หลวงพ่อหลวงพ่อกากหลวงพ่อกากหลวงพี่กากหลวงพี่นนท์คำไอ้เน็ตคำไอ้สัตว์
หลวงหลวงพี่ เน้นคำนวณคำพ้องต่อยเขาให้ต่อยเขาให้ต่อยนี่
ต่อยต่อยอ่ะโอ้เย็ดเย็ดโอ้โหมึงตอนมึงเตะไปแล้วน่ะ
ต่อยทั้งต่อยทั้งเตะอู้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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หลวงเนนคำเนนคำเนนคำอู้หู
อุ้ย โอ้ยใหญ่ใหญ่เลยตีกูใหญ่เลยกูว่าไอ้นี่แม่งยากกว่า
อุ้ยเฮียนี่
เจอไอ้ โอ้ยกู
เฮ้ยไม่
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ไอ้สัตว์ไม่
หยุดเกมหยุดเกมก่อนดิ
ไม่ไม่เออมึงกดอะไรวะเมื่อกี้
เออ อ่ะกดสตาร์ท
ใครวะ ไอโอไปต่อไปต่อเอากูมั่วแล้วใครมึงตายเออ
ไอ้เหี้ยถ้าไม่ตาย เออไม่เป็นไรยังมีมีชีวิตอยู่อันนึง
อ๋อเออว่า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 ใช่ใช่ใช่ อู้
ชอล่อวิวิซาลาเปาซาลาเปาขอขอเอาเหี้ยหลวงพี่
อ้าว กูเก่ง โทษกูเก็บเองเออเออเออเดี๋ยว
อ่ะ อ่ะลุมลุมลุมพี่ลุมหลวงพี่
ค่อยๆไหล ค่อยๆไหลค่อยๆไหล
เตะเตะนี่มาอย่าง
อืม
combo critical perfect ลูคีแล้วเปอร์เซ็นต์อุ้ยโชริวเคนโชริวเคนเอ้ยเหมือนหลวงพี่ตาที่แล้วไงไม่รู้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอยถอยลอยลอย
เนี่ยเทคนิคเหมือนเดิมเลย
มึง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 เจอ
หลวงพี่นี
โดนลุมมึงโดนลุม่โอ้ยเตะตามอีก
ลาช็อตเอาตะละเปาแสดงว่ายังมีต่ออ๋อไม่มีเอาให้ตะละเปามันทำไมเนี่ย
เออมึงให้เพื่ออะไรเนี่ย หนึ่งนะกี่นาทีแล้ววะ
ทำ
กี่นาทีแล้ววะ
ไม่ไม่กี่นาทีเองนะดูไวมากเลยฉากนึงอะ
เออ
สองนาทีเห็นไหมโอ้โหแรงบีโอ้ได้ได้ได้หนึ่งพันด้วย
แรงบี
อ่ะซื้อได้ซื้อได้แล้วอุ้ยสองพันเลยอะที่ให้ก็เยอะจัง
โอ้ย อันนึงนะ ไม่มีอะไรนั่นเลยเหรอ
แล้วมี air strike ไง
อืมเอามาเพื่อ
หลบไงหลบหลีกหลบหลีก
โอเคซื้ออืมซื้อเล่นก็ได้
แล้วก็เก็บตังค์ไว้เพิ่ม max ขอบ max ให้นี่ด้วยเพิ่มเลือด
โอเคโอเค
ไป
ตาต่อ
ตัดตบไปเจอบอสแล้วเว้ย
บอสเหรอนะ
นินจานินจาปูน
เฮ้ยนั่นมัน
เน้นคำเมื่อกี้เน้นคำ
หน่วย ไอสัตว์เอ้ย
สวอตแมนเฮ้ยไปลุมไปลุมคนละทิศไปลุมคนละทิศมึงไปฝั่งนู้นเดี๋ยวกูไปฝั่งนู้นเอง
เอ้ย โอ้ยโอ้โห
หุยเตะ
กระโดดยังไงกระโดดยังไงกระโดดไม่เป็น
น่าจะกิ้งว่ะกิ้งเอาไม่ได้เออเออเออไปไปลุมไปลุมสองทาง
กิ้งไม่ได้เอาเอา เออเนี่ยเนี่ยเออ
ลุมสองทางเอาเชี่ยกิ้งมาทำไม
กูกิ้ง <laughs> กูจะกิ้งกูจะกิ้งแม่งให้หนัก กูจะกิ้งแม่งให้หนักโอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ดิ้น เสือกันดีนัก
กูได้แล้วกูได้แล้ว
อุ้ยไอ้เชี่ยโอ้โหแม่งต้องการ
โอ้ยสกัด
มันต้องการมันต้องการ
สกัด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  กันได้กันได้กันได้เยสเยสยังรอครับ
อุ้ยเชี่ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยโดนสองเลยโดนสองเลยไอสัตว์อุ้ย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 ไปแล้วกูไปแล้ว
อุ้ยเชี่ย มึงเทพไปแล้ว
ไปแล้ว
มึงเทพไปแล้วเอา
อู้ใส่อีกเต็ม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 หมื่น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 มึงมึงหมื่นหมื่นมึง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 หมื่น
น้องตายคุณแม่ขอร้องคุณแม่
มึงหมื่นไม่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 ลุกไม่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 โอ้ยโอ้ยตาย
อุ้ยอุ้ยเฮียโดนกูเลย
ไม่ลุกกูไม่ลุกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต่อยต่อยต่อย
ต่อยต่อยเนี่ยต่อย
ต่อยอุ้ยเฮียอุ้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 ย
อ๋อมันต้องโฮอะไรวะ
อ๋ออ๋อมันมันสี่เหลี่ยมไงสี่เหลี่ยมมันจะกันได้ นะเอ้ยเก็บทำไม่ตายไปใช้ยามฉุกเฉิน
โอ้ยกูจะตายแล้วหนึ่งเฮ้ยจะไม่ตายจะไม่ตาย
ไม่เป็นไรเอ้ยถ้าไม่ตายดิอัดเลยอัดเลย
เอ้ยโดนคอมโบคอมอืมตัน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 อื
ยังได้อีกชุดหนึ่งได้อีกชุดหนึ่ง ได้อีกชุดหนึ่ง
มเอาเอามันกันได้กันได้ชิบหายแล้วเออ
อืมโอ้โห ตายคู่เลยมึงถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายเลย
อุ้ยอืมอืมไปอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นเองนายนายนาย
อุ้ยโอ้ กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
เฮ้ยลุมลุมมันลุมมัน
เอ้ยเอ้ยหนีหนีหนี หนีหนีหนีกันได้อย่าตายอย่าตาย
อุ้ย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 ถ้าไม่ตายถ้าไม่ตาย
ตายอย่าตายเอ้ยเย้เด้เกือบตายโอ้ยเฮียช่วยชีวิตกูได้มากเลย
เอ้ ยเย็ดแด
โอ้ยากยาก
ด่านหนึ่งไม่ไม่กี่นาทีเองนะ
ฮะ
อ่ะ Air Defender
อ่าโอเค
การกลางอากาศปะ
การกลางอากาศ แค่กระโดดกูยังไม่รู้เลยเอ้า
มันมีถ้าไม่ตายทำนี่ไง
กระโดดกดอะไรวะ
ฮะ X ไง X เหมือน
ดีอีกแล้วอะไรวะหกร้อยเองบ้าน